ทำให้พี่เขาขึ้นเดียวก่อน เมย์จะให้เห็นว่า
อีกครึ่ง ไปลองอาทิตย์หน้า
เดี๋ยว center มีรอบนึงอะไก่ที่งานใหญ่มันจะมีสอนทำเป็นสีดำประมาณ
รู้ไหมว่าจริงๆอ่ะเมื่อกี้เมย์ให้ทุกคนดูในรูปแล้วใช่ไหมคะว่าเมย์ไปทำอะไรที่ไหนบ้างเวลารวมคนเยอะๆอะ เมย์นัดเพื่อนที่บ้านมารวมตัวกันแล้วเมย์จับมาทำแบบนี้หมดเลยแล้วก็เมย์ก็ present สินค้าเลยกับที่ พอใช้ดีปุ๊บเขาอยากใช้บางคนพอใช้ปุ๊บเขาเห็นว่าสินค้าดี พอใช้ดีปุ๊บบางคนก็อยากสมัครพอเขาสมัครปุ๊บพอใช้ดีพอเพื่อนทักเขารู้สึกเขาอยากทำธุรกิจอันนี้เขาเรียกว่าการทำ outing ถ้าเรามีเพื่อนอ่ะเพื่อนคนไหนที่อยากสวยอยากดูดีเรานัดมาเราบอกทำสปาหน้าให้ ทำสปาหน้าให้ฟรี นัดมาได้ แต่เราก็ต้องมีอุปกรณ์พื้นฐานประมาณสัก 2-3 ตัวพอไม่ต้องเยอะ แล้วก็มีชุดเนี้ยอันนี้เป็นชุดทัวร์ ซื้อไม่กี่บาททีฟองน้ำกับกะละมังแล้วก็ล้างให้ก่อน ที่เป็นอุปกรณ์หากินเมย์มีเป็น 40-50 ชุดเลยนะเพราะเมย์ไว้สอนด้วยไง พี่อาจจะเมย์สอน ถ้าเรานัดเพื่อนมาที่บ้านถ้าเรานัดมาทำสินค้ากลุ่มสกินแคร์เรานัดแบบนี้ก็ได้แต่ถ้าเรามีตาชั่งเราก็ตาชั่งไปด้วย ให้เขาขึ้นตาชั่งวัดมวลร่างกายเหมือนที่พี่ขุนมาสอนมันก่อนนะคะเพราะบางคนเขาไม่อยากบางคนเขาหน้าเขาดีอยู่แล้วก็ไม่อยากใช้เครื่องสำอางแต่รู้สึกว่าเขามีหน้าท้องเยอะก็อยากลดหน้าท้องอยากเอาไขมันออกจากร่างกายแบบนี้ค่ะเราก็ให้เขาวัดมวลร่างกายได้เพราะวัดมวลร่างกายตัวนั้นมันครั้งหนึ่งอยู่ที่ประมาณ 1,500 เนาะแต่ถ้าเราวัดให้เขาฟรีเนี่ยมีว่ามันก็คุ้มอ่ะ เมื่อกี้น้ำแร่ซื้อหมดหรือยังเนี่ยเมย์วาง
ใครเล่นไพ่ฝั่งนู้น
ใครเล่นไพ่
เสียงคนเล่นไพ่ฝั่ง
พี่ลองนั่งหน้าตรงหน่อยเมย์อยากรู้ว่า
ไม่มีใช่
ก็พี่เคเมื่อกี้ถ่ายรูปไปแล้วใช่ไหม
เมื่อกี้พี่เคถ่าย
เมื่อกี้พี่เคถ่าย
เคถ่ายแล้ว
เมย์จะดู
แล้ว
เคถ่ายแล้ว
เห็นโอ้ร่องแก้มทุกคนเห็นร่องแก้มที่ยาวนี่ไหม
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เคเลย เคเลย
นั่นแหละ คือพอน้ำแร่พี่พอเราฉีดปุ๊บมันเข้าไปในเซลล์เราแล้วต่อให้พี่ล้างหน้า หน้าพี่จะไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมมันเนี่ยเหมือนยกมันก็ยกอยู่เลยลองพี่นั่งหน้าตรงทุกคนเห็นร่องแก้มไหมคะ
อืม
ร่องแก้มที่มันลึกอ่ะเหมือนในรูปเมื่อกี้อ่ะผู้หญิงคนนั้นอ่ะ
พี่ออสขอดูกระเจียดู
แล้วข้างนี้ ลองดู ให้สังเกตร่องแก้ม เห็นชัดไหม นี่ร่องแก้มตรงนี้ ร่องแก้มตรงนี้ที่มันอย่างเงี้ยแต่ข้างนี้มันแบบนี้แล้วถ้ามองอย่างเงี้ยที่มันบวมอยู่ รู้ไหมเซลล์มันบวมเซลล์คนอ่ะมันจะอมของเสียเราลองนอนดึกดิทำไมตาเราบวม
ดู ข้างนี้มันเล็กเลยอะ
ว่าเซลล์มันคายของเสียออกไม่ได้แต่น้ำแร่ที่มีทองคำอ่ะพอฉีดปุ๊บมันเจาะเซลล์แล้วก็เซลล์ที่อมของเสียอยู่อ่ะมันคายออกมันทำให้เซลล์อ่ะที่บวมๆอ่ะ
ข้างนี้ ดู
เรียงตัวใหม่หมดเลยแล้วก็มันยกขึ้นแค่นั้นแหละนี่เห็นชัดมากเลยร่องแก้มที่มันลึกตรงเนี้ยอันนี้เมย์แค่ฉีดแล้วก็ล้างหน้าในทันทีนะเพราะบางคนบอกว่าฉีดแล้วล้างออกมันก็จะเหี่ยวเหมือนเดิมไหมคือไม่อันนี้มันลงไปทำงานกับเซลล์ก็เหมือนการทำโบท็อกซ์ทีนี้เดี๋ยวพอล้างหน้าเสร็จปุ๊บพี่นอนมาเลยค่ะสมมุติเรานัด
เห็นชัด
เออแต่รู้สึกว่าหน้าพี่ตรงนี้
เพื่อนมาที่บ้านแต่เราอยากทำให้เขาข้างเดียวเนาะ
อืม
ข้างเดียวอ่ะทำคนเดียวแต่ว่าที่เหลือเราทำให้เขาทั้งหน้าแต่เราต้องถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้ก่อนทำพอเราทำหน้าเสร็จปุ๊บเราถ่ายมุมเดียวกันแล้วก็เอามาเรียงกันให้เป็น before แล้วก็เทียบเลยทีนี้พอเราทำแบบนี้เสร็จปุ๊บเอาน้องได้มาจะมีทำให้ดูขั้นตอนหลับตานะคะ ถ้าเป็นไม่ได้ให้เอาอะไรบัง เป็นกระดาษหรือว่าอะไรก็ได้ เพราะว่าอันนี้มันเป็นหัวแบบ360นี่เหนียงหายเลยเนี่ยถ้าทำนะ ไม่น่าจะวีเลยนะหน้าพี่ก็สวยหัวเราะทำไมอ่ะเหนียงทุกคนก็มีแล้วแหละ สมมุติเราฉีดแล้วถ้าเราทำที่บ้านเราอยากให้เขานอนแบบนี้ไหมกว่ามันจะซึมเขาจะรู้สึกไม่โอเคถ้าเป็นการทำสปาหน้าหรือว่าแบบเอา
เรียกอีกแล้วเหรอ
basic ไม่ต้องเรียนเป็นท่าเนาะเราตบให้เขา
มันยกกระชับไหม
ตบ ใช่ค่ะ เราเคยได้ยินที่เขาบอกเคาะหน้าเดียวไหมนวดหน้าเดียวอะไรเงี้ย
นิ้วพริ้วนะคะ
แต่ว่าอย่าลงแบบนี้นะเอาขึ้นหมดเลยทุกอย่าง
อืม
ทาครีมก็เหมือนกันใครเคยล้างหน้าแบบนี้ไหม
อืม
ประจำ
ทาครีม
<laughs> ทุกวัน
มันมีหลักหมดเลยถ้าอยู่ที่คลินิกเมื่อก่อนเมย์อบรมแต่เรื่องพวกนี้ไง รูขุมขนเราอ่ะมันลงแบบนี้ การทาครีมจริงไงยกขึ้นนี่ ที่จะทำอย่างเงี้ยปั๊บเดี๋ยวตึง เดี๋ยวดูร่องแก้มนะ แล้วก็ดูนะว่าหน้าเล็กไปข้างนึงเหมือนร้อยไหม เนี่ยคนเนี้ย ถ้าผิวเขาดีมากไม่โครงหน้ารูปหน้าก็สวยมาก
มาคว้า หน้าเบี้ยวแล้ว
นี่ตอนลดน้ำหนักนี่ตอนลดน้ำหนักนี่นางเอกเลยไม่แกสวยอ่ะ
มาคว้าหน้าเบี้ยวแล้ว
จริง
ฟ้าสวยอยู่แล้ว
ผิวก็ดีไม่ผิวก็ดีหน้าก็สวยมากเมย์มาจับคางเลยอีกคนนึง
ลูกค้าไปกินก๋วยเตี๋ยววันเป็นพัน
พี่ขุนตัวอย่ามาชวนหัวเราะพอลงตัวนี้เสร็จปุ๊บ
พี่ขุนอยากไป
ถ้าเป็นชุด skincare เราจะลงเนื้อ พี่อยากให้เมย์ลงชุดไหนเสียดายก็มาไม่ทันเพื่อไปพูดเนื้อหา skincare เมย์ลงเป็นเซ็ตเมย์ลงเป็นตัวน้ำตบให้พี่ก่อนแล้วกัน
ตัวนั้นเลย
พี่ตัวนี้ถ้าเกิดว่า SK2
เพราะว่าอายุฟ้า
ของ SK2 ที่เป็นน้ำตบอะ
ใช้ได้แล้ว
ยัง
ถ้า SK2 ที่เป็นน้ำตบอะ
35 เอง
5,000 5,200 ของเรานี่โคตรถูกเลย หลับตาเลยค่ะ
ฟ้ามสวยตาย
ผิวเขาดีจัง
ทำไมสาวๆคนชิงกัน
จริงกันไม่ซื้อ
ไม่นี่ถ่ายรูปไว้7 วันเลยเคสนี้ถ้าเกิดผิวถ้าเกิดว่าจะเอาไปใช้อ่ะ7 วันให้ถ่ายรูปหน้าไว้เนาะ ถ่ายรูปหน้าตัวเองไว้ แล้วก็พอเราใช้ปุ๊บแล้วหน้าเราตึงอ่ะเราถ่ายรูปแล้วลองมาเปรียบเทียบแล้วก็ลองโพสต์ปึ้งลงไปใน Facebook ดูดิจะมีแต่คนทัก ใช้อะไรใช้อะไรใช้อะไรนั่นแหละ เราก็บอกเพื่อนว่าใช้ตัวนี้
แต่นี่เหมือนยกกระชับหน้าเลยเนาะ
ใช่อ่ะนี่คือการยกกระชับไม่ต้องไปเข้าคลินิกเลย เมื่อก่อนเมย์ฉีดโบท็อกให้คนไข้ลูกค้าหมอฉีดโบท็อกให้คนไข้แล้วก็นัดคนไข้มาถ่ายรูป before after อะ บางคนฉีดไปแล้วโบท็อกไม่เห็นผลจะถ่ายมุมไหนดีวะกลัวคนไข้ตกเชิญลูกค้าเชิญด้านนี้ค่ะซูมแล้วซูมอีกกว่าจะให้เห็นความต่างอะ แต่ตัวนี้ชัดมากนี่มันตึงมากเลยนะแต่ถ้าตื่นมาตอนเช้าถ้าเราใช้ชุดนี้หน้าเราจะนิ่ม
ขนาดใส่อยู่นะ
เนี่ยจะรู้สึกตึงๆแล้ว ลองนั่งให้ทุกคนดูเมย์อยากรู้ว่าร่องแก้มเมื่อกี้มันเป็นยังไงบ้าง พี่เคถ่ายรูปไว้ผมทำรูปให้ดูเลยนะ
ร่องแก้มหายไป
เหยียงเธอตรงนี้ตรง
ไม่หน้าแกเล็กลงไหมข้างนึง ข้างนี้ที่บวมๆเนี่ย
อืมดีขึ้นเลยเนาะ
เล็กลง
เล็กลง
อืม
ก่อนนี้
เหมือนน้ำหนักลดลงประมาณ 5-10 โลอ่ะ
โอ้
ไม่หน้าเราเรียวขึ้นตรงนี้จะเรียวเมย์ไม่ได้พูดเล่น
ห้า ไม้ผมแล้ว
เดี๋ยวไหม
จริงๆมันยกขึ้น
เออหน้าแกเล็กไปข้างหนึ่งจริง
ไม่นั่นหน้าเรียวเลย
ถ้าเกิดเมย์ทำให้ข้างเดียวอ่ะอาทิตย์หนึ่งก็เบี้ยวอยู่แบบนี้แหละถ้าอยาก test เอาเมย์ทำให้ข้างหนึ่ง
เออไม่ลองนะพี่ต้องลอง
จริงๆเดี๋ยวก็เหมือนอาจารย์นะเลยนั่งตรงๆน้องนั่งตรงๆไปทำบัตรประชาชนโดนด่า
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าค่อยมาทำให้ข้างหนึ่ง
โอเคนี่เมย์ลงแค่ตัวเดียวเองนะนอนมาเลยค่ะเดี๋ยวเมย์ลงให้อีกตัว แต่ว่าเทคนิคถ้าเราไปทำให้เพื่อนที่บ้านวิธีจะได้ผลเร็วพอเราลงน้ำตบเสร็จใช่ไหมถ้าอยากให้มันยกแบบเบี้ยวเลยอ่ะเอาน้ำแร่
แรก
อีกรอบนึง
แล้วสัปดาห์หน้าค่อยมาทำใหม่เนาะ
เอาน้ำแร่ลง
อันนี้คือน้ำแร่ใช่ปะ
น้ำแร่ทองคำที่เมย์พูดเสียดายที่มาไม่ทันเรื่องช่วงเนื้อหาสินค้าเนี่ย ถ้าฟังนี่คือไม่ต้องมาทำเลย แล้วเราก็ตบเหมือนเดิม เมย์ทำให้หน้าเรียวข้างหนึ่งไปดู เนี่ยตีนกาเล็กๆพวกนี้ไม่ต้องไปฉีดโบท็อกซ์มันหายหมดเลย ที่หางตาหายหมดเลย น้ำแร่ซึมแล้วเราก็ลงตัวต่อไป
พี่ว่าผิวดี
ค่ะ
ถ้าเป็นชุด ลงเป็นเซรั่มตัวนี้เอามาใช้คู่กันได้หรือว่าจะลงเป็นเซรั่มตัวนี้ก็ได้แต่ที่เมย์ลงเซรั่มตัวนี้เพราะว่านอกจากมันได้เกี่ยวกับ growth factor ความตึงแล้วก็คือมันได้ลดฝ้ากระจุดด่างดำแล้วทำให้หน้าเขาขาวแล้วก็มีออร่าแล้วก็ bright มากแล้วหน้าจะนิ่ม อันนี้เราหยดไม่ต้องเยอะนิดเดียวพอ มีหน้าใสละ หน้าแววเลย
หน้าเงาอยู่แล้ว <laughs> หน้าแวว
หน้าผิวก็ดีอยู่แล้วแต่ว่ามีกระนิดนึงมันก็เลยลงตัวนี้ให้นะคะถ้าเป็นเซตนี้มันเกี่ยวกับขาวใสแล้วก็มีออร่าก็ลดฝ้ากระในตัว เราก็นวดขึ้นเหมือนเดิม น่าจะทำให้ซีกเดียวนะเนี่ย
แล้วอีกสัปดาห์มาทำให้ครับสัญญา
หอมอันนี้มันเป็นกลิ่นหอมจากวัตถุดิบทั้งหมดที่ใส่ไม่ได้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นนะคะ
หน้าใสนะ
ทุกอย่างมาจากธรรมชาติทั้งหมด ส่วนผสมอะค่ะแต่โดยมากแล้วเป็นส่วนผสมที่การันตีด้วยรางวัลของด้านเครื่องสำอางทั้งหมดเลย
รู้สึกหน้าเล็ก หน้าข้างนี้จะเล็ก
หน้า
โอเค
ประมาณนั้นใช่ไหมพี่พี่เคเบาไป
ดีแล้วดีแล้ว
หน้าแววอะ
เบาไป
ตบมาเลยพี่ตบมาเลย มียังไม่คิวยังไม่คิว
ตาหายแล้วริ้วเล็กๆหายแล้ว
โอเคพี่โอเค
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ได้ได้ได้รู้สึกแล้วรู้สึกแล้ว
โอ้ยสากจัง
อ่ะทีนี้เราลงตัว
เลือดจะออกแล้ว
นั้นเสร็จแล้วปุ๊บน้ำแร่เราไม่ต้องลงแล้วเราลงครีมได้เลยถ้าครีมก็มีตัวนี้แล้วก็ตัวชุดไบรท์ใช่ไหมแต่มีขอลงตัวนี้นี่คนนี้ได้ใช้3ตัวเลยนะ
สามตัวเลย
ได้ใช้ทั้ง3เซตเลยนะ
ไฮไบรสวิตล็อก
ไฮไบรท์สวีทร็อกมัน
สวิตล็อกเป็นตัวที่เทพที่สุดแล้ว
ใช้ดวงเลย
เมย์นี่ติดมากสวิตล็อกอะ ใช้ดีมากแล้วตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วย คือถ้าใครซื้อก็ถูกที่สุดแล้ว
ถูกมาก ซื้อแล้วเมื่อวาน
ดูมือนางตา
พริ้วอ่ะ
ตาทำได้นะ
นี่ถ้าน้องอาญาเกิดมานี่ตบหน้าแม่ได้เลยนะ
หายากเกิดมาก็พูดได้อะ พูดถูกว่า คือใช้ครีมบำรุงมาก็เยอะมากแล้วนะชีวิตเนี้ยแต่ว่าถ้าเป็นสกินแคร์ของเลกาซี่อะซื้อไปเถอะชุดไหนก็ได้ให้ใช้คู่กับน้ำแร่จบ ไม่ต้องแบบไม่ต้องใช้เงินหลักหมื่นเลย
นี่น้ำแร่ปกติผมเข้าใจว่า
น้ำแร่เราขายกำไรขวดละ500อยู่นะ
ผมเข้าใจว่าน้ำแร่ส่วนใหญ่มันใช้กับคนที่ค่อนข้างจะมี เซลล์ที่เสื่อมใช่ไหมแต่น้องเมื่อกี้หน้าน้องยังสวยอยู่เลยนะคนนั้นอ่ะคือหน้ายังตึง
ในใครที่ฉีดน้ำแร่ไปครึ่งนึงเมื่อกี้
แต่ไม่น้องเขาบอกว่าเขาฉีดแล้วลืมฉีดอีกข้างหนึ่งแล้วหน้าน้องเขาเบี้ยว
เออที่ตรงนั้น
เนี่ย
น้ำเบี้ยวอยู่นะ
น้องคนนี้
ไม่พี่เขามาลองให้อะค่ะ แล้วก็เสร็จทีนี้พอว่าเขาก็ชวนคุย แล้วก็เขาก็ลืมฉีดให้อีกข้างหนึ่งก็2 วันพี่เข้ามาอีกทีก็ถามว่า ทำไมหน้าแปลกๆก็มีแต่คนทักว่าหน้าเบี้ยว ก็เลยพี่เขาบอกเขาขอโทษเขาลืมฉีดให้อีกข้างหนึ่งวันนั้น
นั่นขนาดว่าน้องเขายังหน้าเด็กอยู่นะ
ที่มันยกมาร้อยหน่อยเลยหน้าเรียวเลย
พี่อะระวังเดี๋ยวพี่เขาลืมนะ
ใช้เลย ไม่จริง
ลดน้ำหนักก่อนดีกว่าไหม
ไม่ถ้าเราลดน้ำหนักลดทั้งหน้าทั้งน้ำหนักเลยทำดี
ควบคู่ไปเลยค่ะ ทันทีเลย
สวยหน้าผิวก็ดี เราคลอดก่อนเจอกัน แต่คนสวยตอนเนี้ย แล้วก็ตัวนี้เดี๋ยวมีลงให้ด้วย พี่เบลตัวนี้เป็นตัวพี่น้องมาเลยนี่ตัวนี้มันอยู่ในชุดนะสมมติเรามีกระ เรามีฝ้าตรงไหนนะเราแต้มไปแบบนี้ เราแต้มไปนิดเดียว เราแต้มมันเป็นกระเพราะเราผิวขาวมันจะชัดเราแต้มไปแบบนี้ปุ๊บแล้วเราก็ แต่ไม่ให้แมวมาทาตามหน้าแล้วมันจะลงนะเพราะไม่อยากหน้าขาว เนี่ยเราทาแบบนี้บางๆจริงๆเราค่อยแต้ม
เหมือนเมย์มีแต่คนทักว่าเมย์ไปทำศัลยกรรมมา
ไม่ทำนะ ท้องอยู่วันนั้นไปขายน้ำแร่เนาะน้องไปฉีดโบท็อกมาไหมอ่ะแล้วไปฉีดได้ไงท้องอยู่ ไม่เข้าใจเลยเนี่ย กลัวเราขายของ เราแค่อยากให้คุณสวยเราก็หวังดีแค่นั้นเอง โอเค นี่แหละเสร็จแล้ว ทีนี้เราลงทุกตัวครบแล้วใช่ไหมคะก็เสร็จเลยแต่ว่าก่อนจะเสร็จเราทำแบบนี้ให้เขาก่อน พี่อยากดูกระจกมากเลยพี่อยากสวยนะ
อยากดูความต่าง
ตบน้ำแร่บล็อกน้ำแร่ลงเป็นตัวหลังสูตรอีกทีนึงแล้วก็ตบให้ซึมแล้วก็บล็อกแล้วก็จบเลย บล็อกด้วยน้ำแร่ ที่เราทาเองที่บ้านเราก็ทำแบบนี้แหละ
สักพัก
แล้วเซ็ตหนึ่งมันใช้ได้หลายเดือนด้วยนะ
สักพักเลือดออกเพราะมือสาก
ไก่นะ
4 เดือนยังซื้อมาบางตัว4 เดือนยังไม่
เหมือนเหมือน
ไก่
หมดเลย
กระดาษทราย
ลองฝึกทำดู
ไอ้ booster 5 เดือนแล้วยังไม่หมดเลยนั้นตบอ่ะ
อุ้ยกระดาษทรายด้วย
อุ้ง อุ้งอุ้งอะไรหมี
นึกว่ากระดาษทรายถูนะ
โอเค ทีนี้พี่เคมาถ่ายรูปดิ
พี่เห็น
กล้องตัวเดิมเลย